สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ ท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจอยู่เรื่องหนึ่ง ปกติเวลาท่านมีปัญหาเรื่องวิชาการเนี่ย ผมช่วยท่านได้ ผมค้นหามาได้ ผมสะสมความรู้และประสบการณ์มานาน ผมให้สัญญากับเตี่ยผมว่าผมจะต้องทำให้วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาดีขึ้น แต่ที่ผมบอกว่าผมมีเรื่องเศร้าก็คือว่า เป็นไปได้อย่างไร ที่เวลานี้ข้าว เกวียนหนึ่งเหลือ 5,000 กว่าบาท ลำไยโลละ4 บาท มังคุดก็อย่างที่เห็นกันอยู่เกลื่อนกลาดตลาด พี่น้องครับ นี่คือภาวะเศรษฐกิจ และ สิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าเรา ไม่มีระบบ การทำการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชอุตสาหกรรม อ้อยมีแล้วแต่ก็มีอย่างเดียว ข้าวมะพร้าวปาล์มน้ำมัน นะฮะมันสำปะหลังข้าวโพด สิ่งเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เมื่อได้มาแล้วจะต้องไปสู่ระบบอุตสาหกรรม แต่ว่า ดูเหมือน ไม่มีใครยอมที่จะมารวมร่วมกัน ถ้าเกษตรกรโรงงานผู้จำหน่ายผู้ส่งออก รวมให้เป็นเนื้อนาเดียวกัน ก็จะเกิดการแบ่งปันผลประโยชน์กันไม่เอารัดเอาเปรียบกันแต่วันนี้เกษตรกรดูจะเป็นเจ้าเดียวรายเดียวที่ถูกเอารัดเอาเปรียบยามใดที่ภาครัฐอ่อนแอเกษตรกรก็ตายทั้งเป็นเรามีชีวิตอยู่ในการเพาะปลูกก็เพื่อจะมีรายได้ปลูกแล้วไม่มีรายได้จะทำทำไม เพราะฉะนั้นการที่ผลราคาตกต่ำ ก็จะมีอยู่2แนวทางแนวทางที่1คือผลิตผลที่ ไม่มีคุณภาพ อันนี้ผมไม่ได้ตำหนิแต่จะขอบอกกล่าวกับพี่น้องที่ปลูกมังคุด ว่ามังคุดนั้นน่ะเป็นพืชที่ปลูกแต่คนรับประโยชน์คือหลานนะครับเพราะมันโตช้าปีหนึ่งเนี่ยเมล็ดเพาะมาเนี่ยโตได้คืบเดียวเอง แต่เมื่อมังคุดออกดอกได้ให้ผลได้ทำไมเราถึงจะไม่รักษาคุณภาพ เพราะ เวลามังคุดเริ่มติดดอก ท่านจะต้องระวังเพลี้ยไฟครับ นะฮะใช้แอสเซนต์นี่แหละครับป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ และ เมื่อมังคุดติดผลอ่อนๆก็ต้องระวังเพลี้ยไฟตั้งแต่นั้นมาเลย เพื่อไม่ให้มังคุดผิวลายเพื่อไม่ให้มังคุดมียางเยิ้มเหนียว และการที่มังคุดออกมาลูกเล็กๆเหมือนลูกมะนาว สายกัน5 โลร้อย6 โลร้อยอะไรก็ว่าไปนั่นแหละ เพราะเป็นมังคุดตกเกรด ตอนที่มังคุดติดลูกท่านก็ต้องดูความสมบูรณ์ของต้นว่าต้นมันแค่ไหนแล้วเราจะเลี้ยงลูกมังคุดให้ได้มาตรฐานอย่างไร จะต้องปิดออกบ้างไหมหรือจะต้องใส่ปุ๋ยพีระมิดนะสูตรเสมอตั้งแต่มังคุดเริ่มติดผลให้ความสมบูรณ์นั้นพอเพียงที่จะเลี้ยงลูก และ จุดลงทุนสูงมากก็คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากมังคุด ก็คือ ถ้า เลยระดับถุงกาแฟมันกระแทกกัน ผิวก็จะเสียก็จะแข็ง บางครั้งน้ำยางก็จะแตก มียางเหลืองๆออกมา เพราะการเก็บเกี่ยวจึงเป็นค่าแรงที่แพงแต่ที่น่าเสียดายอีตอนเก็บทนุถนอมมาอย่างดี แต่พอมาอยู่ในรางในเข่งเรามาเท ให้กระทบกระแทกกันอย่างนั้นไม่ได้ครับท่านต้องทนุถนอมและ เราจะได้เห็นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราผูกกับตลาดเดียวเช่นผลไม้ผูกอยู่กับลงจีนวันไหนลงจีน ไม่ซื้อ เราก็ตายทั้งเป็น นี่เป็นสิ่งที่ผมต้องฝากให้ผู้บริหารบ้านเมืองได้ช่วยกันดูแล ผมก็ได้แค่เพียงมาบ่นแทนพี่น้องเกษตรกรว่าเมื่อไหร่ เราจะมีภาครัฐเป็นกรรมการและดูแลให้ทุกภาคส่วนนั้นได้รับความยุติธรรมแล้วทุกคนอยู่ได้นั่นคือความฝันของทิดบ้วนบางปลาม้าครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด